ตอนนี้อยู่โรงแรมไฮเวย์ ที่อำเภอบ้านไผ่ พักหนึ่งคืนพรุ่งนี้เดินทางกลับ โอ้บรรยากาศนะครับวันนี้ฝนตก อำเภอบ้านไผ่ กำลังเข้าไปหาดู มื้อเย็นครับมื้อเย็น ตอนนี้ก็ 6:26 น.แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายไปทาง สถานีรถไฟ ค่อนข้างหิวข้าวเลยแหละวันนี้ ก็มาดูกันว่าจะมีอะไร ให้รับประทานบ้าง โอ้โหอลังการมากสถานีรถไฟบ้านไผ่ วนเข้ามาดูเฉยๆนะครับไม่ได้จอดนะ โอ้โหสถานีรถไฟบ้านไผ่ ต่างระดับถ้าไม่บอกนี่คือนึกว่าอยู่กรุงเทพเลยนะเนี่ย ทันสมัย ทันสมัยมาก โอ้โห เดี๋ยวค่อยไปแคปภาพนิ่งเอาก็แล้วกัน สวยมาก พอเป็น ก็ ค่อยๆเลาะกันไปรถเยอะรถเยอะ เขาขับเร็วกันด้วยมอไซค์ เฮ้ยเห็นแล้วอะ ซอยนี้ซอยนี้ซอยนี้ โอเคเดี๋ยวจะไปจอดรถแล้วมาเดินดู อ่ะตัดไปเลย โอ้ยตอนนี้อยู่ที่อำเภอบ้านไผ่นะกำลังเดินไปหาอะไรกินอยู่ ฝนตกเพิ่งหยุด เดี๋ยวไปเดินดูของกินกันดีกว่าไปละ โอ้โหคือของน่ากินทุกอย่างเลย เดี๋ยวบรรยากาศ มาเจอร้านนี้เป็นตาแซ่บแห้ง จัดหนักเลย อำเภอบ้านไผ่เด้อพี่น้องเด้อ ใครผ่านไปผ่านมามากินได้เลยครับ ผมก็สิกินขึ้นครับ
อันนี้เนื้อพวงเลยครับ
จัดไปเนื้อพ่วงนี่เห็นป่ะเนี่ยโอเคโอเค
เอาไหนคะ เอาต่อไปนะเอาลงกระทะเอา ได้ เอาอันนี้อันนึงนะพี่นะ หมูสองครับหมู เอาไส้กรอกหมูเหรอครับไส้กรอกหมูได้รอนะครับ อันนี้ของพี่นะครับอันนี้
โอเคโอเคครับ
หมูกับเนื้อ
พี่น้องรักแม่พี่แม่พี่ไปพี่น้องรัก เรียกพี่น้องรักมาแก้สถานการณ์
ได้ของกินมาเพียบเลย มี เนื้อพวงหนึ่งหมูพวงหนึ่งแล้วก็ข้าวเหนียวสองห่อ เนื้อพวงหนึ่งหมูพวงหนึ่ง ปลาร้าบองใช้ได้ อร่อยนะ ภาษาบ้านข่อยแซ่บนะ อันนี้เป็นตูดเป็ดทอดเด้อ คือแบบ signature ของเมืองขอนแก่นเลยอ่ะ โอ้ย อันนี้เนื้อทอดได้ดิเนื้อทอด บ่เหนียว